เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่ด้านหน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรียงยุทธ ขันทวี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานในโครงการการติวสอบคัดเลือกบุคคลเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหกตามที่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มีดำริให้จัดตั้งโครงการติวสอบคัดเลือกบุคคลเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในห้วงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีทหารกองประจำการเข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ดสิบแปด นาย และมีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในโครงการจำนวน สิบเก้า นายคือ หนึ่ง พันตรีทัศชัยชัยมโย สอง ร้อยเอกธเนศโมยะ สาม ร้อยเอกสุธิวรินทร์อินทิแสง สี่ ร้อยโทสมพรสายบัว ห้า ร้อยโทรณชัยลาวัน หก ร้อยโทหญิงกมลทิพย์ไพล้อม เจ็ด ร้อยโทสอนชัยกัญญาพันธ์ แปด ร้อยตรียุทธภูมิพฤกษชาติ เก้า ร้อยตรีนฤเทพพรหมพลเมือง สิบ ร้อยตรีพงษ์พันธ์วงการศิลป์ สิบเอ็ดจ่าสิบเอกนนยุทธคันศรี สิบสอง จ่าสิบโทธรรมรงค์ทองชื่น สิบสาม สิบเอกสุดแดนธรรม สิบสี่ สิบเอกวีรวัฒน์ชัยพงศ์ สิบห้า สิบโทพิษณุวัฒน์อินอ้อน สิบหก สิบโทอภิวัฒน์ศรีเสมอ สิบเจ็ด สิบโทสรวัตรวันดี สิบแปด สิบตรีเม้นผิวเหลืองและ สิบเก้า นางสาวเดือนเพ็ญหัสขันธ์ทั้งนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้มอบเกียรติบัตรและเงินรางวัลแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานพร้อมกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางสร้างขวัญกำลังใจของกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจต่อไป ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน